เออ
คาเฟ่ขาวๆเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาจอดอยู่เนี่ย
เนี่ยคาเฟ่ น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยจอดอยู่นี่
อ้าวเหรอ
ใช่
อืมโอ้ สวัสดีค่ะ
เลยครับ มาคนเดียวเหรอครับ อ๋อ ไปกินกาแฟไปยัง
ลงไปข้างล่างต่อเลยคือ
ครับเดี๋ยวผมว่าจะลงไปข้างล่าง
จะ แวะไหมหรือไปเลย
ไม่ไม่แวะ จะแวะไหมหรือว่าไม่แวะแล้วตอนนี้แวะไหม อ๋อ ไม่ไม่ เดี๋ยวไป ลานกลางเต็นท์เลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น เพื่อนๆในกลุ่มซันเตสนะครับ มานัดเจอกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์ด้วยกัน
ไปกันเลย รอนานเลย
เดี๋ยวนำไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับตาม ฮะ อ๋อ
อ๋อ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเปิดแมปเดี๋ยวผมนำไปก็ได้ครับ <laughs> ที่ไหนนะ
เอ่อ Good View Hot View
ต้องเป็นภาษาอะไร
ภาษาไทย
Good View Hot View
ใช่อ่าตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวไปลานกลางเต็นท์ครึ่งชั่วโมง
กดกดเอากดรถยนต์เหรอ
โอเค โอเคครับ
ไปเลย ส่งได้
อืม
สวยมาก นี่ค่ะ มันสวยมาก
<laughs> ก็เดี๋ยวนัดกันไปที่ลานกลางเต็นท์นะครับแล้วก็ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยว หาขับรถที่เที่ยวอีกทีหนึ่งค่อยว่ากัน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ลานกางเต็นท์ Good View Hot View นะครับ ก็ตอนนี้เป็นสถานที่ที่สองนะครับ จากเมื่อวานที่ผมไป กางเต็นท์มาที่นาสะอุ้งนะครับ ก็คืนที่สองเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดกลางมากางที่นี่นะครับ ก็มากับเพื่อนในกลุ่มสอนเต็นท์นะครับผมที่ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน เต็นท์เราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ของเราจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ฝนเริ่มริน ก็เดี๋ยวว่าจะ เข้าไปหลบฝนในเต็นท์กันก่อน นะครับ เป็นไงบ้างจ๊ะสบายดีไหม
บาย
<laughs> ไปกันเลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปภูหินร่องกล้านะครับ
นอน
เออพี่ก็ไม่ได้ติด
มันจะได้
ไม่รู้ถ้าพูดดังๆดิ <laughs>
อืม ไม่ทำอะไร
มันนั่นเหรอ พุ่งเหลาไปแล้ว โคตรชันนะตรงเนี้ย
ไม่รู้จะทำอะไรอย่างไร คนนี้อยู่ในบ้าน คุณลุงทำอะไร
ไม่รู้ กันต่อ ไม่ ว่าเทศกาล โอ้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ผาชูธงกันนะครับ ก็จะมีสมาชิกดังนี้ อันนี้ แม่บ้านนะครับตรงนี้ นี่บอสครับผมแขกรับเชิญ เขาว่าเดินสิบห้านาทีไปแล้วก็กลับ
นี่
อ๋อ นี่ไง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเมตร พี่ว่า
อืมมีทางน้ำด้วยน้ำตกพาพี่พงมาเดินป่าอย่างนี้
เออโอ้ไม่เดินหรอก สบายเกิน นะครับ มีน้ำตก
น้ำตกมีสไลด์ข้ามคลองเอ้ยข้ามสะพานมาได้เลยเนาะ ระวังลื่น
อืม อ๋อ จะมีน้ำ
อืม
ไหลลงมา
ดูค่ะ
ไหลมาจากด้านบนนะครับ
ลื่นไหม
ต้องเดินตรงแห้งๆ จะไปเดินตรงน้ำมันจะเป็นตะไคร่
ให้ลุงเล่าตั้งนาน
นี่ครับ ผาชูธง ขวามือ ไปเดินไป นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ามาในป่าแล้วนะครับ ก็ ทางเดิน ไม่ยากนะครับ แต่ก็จะมีตะไคร่น้ำ จะเป็นอุปสรรคในการเดินในการลื่น ระวังมื่น นี่นะครับ ทางเดินไป ผาชูธง ธงอยู่ทางโน้น แต่ทางอยู่ทางนี้ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
มันรู้สึกไม่เห็นเปล่า
<laughs>
พี่ไปกันยังไงเนี่ย
อันนี้จะเป็นผาหัวใจหิน หัวใจหิน
มุมไหนหัวใจ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ ลัดเลาะผานาคราช ผานาคราช นี่เราเดินทางมาถึงลานหินปุ่มกันแล้วนะครับ เส้นทาง จากจุดเริ่มต้น ประมาณ สองพัน เมตร สองกิโล อุจจา อ๋อ นี่ไง ป้าย ป้ายอยู่นี่ ตรงนู้นจะเป็นผา ดูตรงนู้นก่อน มีคนอยู่ด้วย
ล่องน่ากลัวมาก
เป็นไงบ้างจิรดา
โอ้ย เอาเรื่องฟิตก่อนไปเขาตีนไก่
<laughs>
<laughs> ซ้อมไว้ เดี๋ยวเราไปเขาตีนไก่กัน อันนี้สบาย เขา อะไรอะไรนะสลัดไดเหรอน้ำตกสลัดไดเหรอ
เออ
โอเคสบาย
ไหวดิเสื้อแชมป์อ่ะวันเนี้ย
โอ้ยสวยมาก
เออ วิวสวย
พูดแต่ร่องมัน สูงมาก โอ้ย ไม่ไหว
นี่ครับ จุดชมวิว
ไม่อยากไกล ไหนอะผาชูธง
อีนู่นไง
นู่น
โอ้โหมันยังไม่ถึงเลยเหรอ
เดินมา เดินเลยมาละ
โอ้ยเดินเดินเลยเหรอ
นู่นนู่นน่ะเห็นไหม
ฮะ
ใช่
<laughs> โน่นโน่นโน่นเห็นได้เห็นธงปิวปิววะ
อ้าวจะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ลานหินปุ่มนะครับ ตรงนู้นเหมือนฝนตกเลยเนาะโอ้เนาะ ฝนนั่นนะ ต้องไป ไปกันต่อครับ
ล่อง
อืม
เป็นร่องนี้เราที่ขาดตก
แบบคนแบบไม่เห็นอะเนาะเดินเนี่ยมองอย่างนี้ไปก็ไม่เห็นนะว่ามัน
ช่องแคบ
เขา
มีร่อง
เขาบอกว่าตอนนั้นมันเป็นหมอกหมอก
ตก
โอ้โห
ตกปุ๊บไปเนี่ย ติดเลยนะอืมถ้าตัวน้อยก็รอดลงไปเลย
ติดอะ อืม
ตัวใหญ่ก็ติด
กว่าคนจะมาช่วยอะพี่ หมดลมพอดีนะ หายใจไม่ออก
อืม ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้เราใกล้เดินทางถึงป่าชูธงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงยี่สิบ คาดว่ากว่าจะกลับ ไปที่พัก น่าจะมืด คาเฟ่ไม่ได้ไปแล้วมั้ง ก็ไปพรุ่งนี้ก็แล้วกันดูทรงแล้วพี่พี่ไม่ไปแล้ว ค่อยไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า
โอเคจ้า
ไปคาเฟ่
คาเฟ่เนี่ย
คาเฟ่ไหนดี
ครับ
อยากกินกาแฟตอนเช้า
ก็ต้องขึ้นไปข้างบนแต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงข้างบนที่เราพัก หรือไม่ก็จะเป็นไอ้ตรงจุดอุณหภูมิเลย
อืม มีมีกาแฟใช่ไหมคะ
นี่ครับไอ้ตรงลานจอดรถ มันเป็นร้านกาแฟ
อืม
อ๋อแล้วก็ตรงที่ชื่อว่าอะไรนะหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าสี่เหรอ
อ๋อฮะใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ที่อยู่ซ้ายมือเลยอ่ะ
ขวามือ
อืม
อสักกักอ๋อ
ขากลับ ขากลับอยู่ซ้าย
ร้านเล็กๆกันหรอ
ตรงหัวโค้งอ่ะ
ใช่
เชิงอะไรนะเชิง
ก่อนก่อนถึงไอ้ร้อยสิบเอ็ดโค้งอ่ะ
หนึ่งอะไรไม่รู้
ถึงแล้วนะครับผาชูธง
อุ้ย
เป็นไงบ้างจ๊ะ
รองเท้าพัง ยังไหว
นี่เปล่า
เอาหมารอด
ขึ้นไป
โอ้โห
อ้าว ขึ้นทางนี้เหรอ ถึงแล้ว ผาชูธงนะครับธงอยู่ข้างบน เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้เป็น signature ในการเดินครั้งนี้
มาถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเดินมา
โอ้โหนู่นไง ทางลัด
ที่เรามาเนี่ย อ่า
ยอด
นี่ครับ
ผาชูธง
ผาชูธง ถึงแล้วผู้พิชิต
โอ้ยสูงเกินอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ กี่ร้อยเมตรเนี่ย
นี่วิวนะครับ
มอบเป็นสมบัติของแผ่นดิน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาชูธงนะครับ เวลาประมาณสี่โมงครึ่ง ตอนนี้พวกเรากำลังประสบปัญหา หาทางกลับไม่ถูก จะกลับทางลานหินปุ่มเหมือนเดิมก็มันไกลเกิน แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีทางลัดกลับ ตอนนี้เรากำลังหาทางลัดกันอยู่นะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ครับ ตอนนี้พวกเราค้นพบทางออกแล้วนะครับ โดยผ่านป่าจิตรดา ปาตบน
เราเรามาจากข้างบนอ่ะ เราต้องเดินทางนี้หรือเปล่า
ใช่
ทางลัด
เออ ไปเลย นำไปเลย
อีกแล้วเหรอ
<laughs> นำไปเลยครับ
เดินได้จริงหรือเปล่า
เดินเข้าไปที่ โอเค นี่คือจุดชมวิว ผู้พิชิตร้อยสิบเอ็ดโค้งนะครับ อ๋อ ถนน นั่นเหรอ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ถนนมังกร
อืมอ๋อเหรอ
เออ
โอ้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
หรือว่าสนามมังกรคือนั้น
ตรงไหน
อืม ไม่นั้นทับเบิก
ไม่ใช่อันนี้มันทางขึ้น
อ๋อเขาทับเบิก
นู่นนะเห็นเขื่อนไหมน่ะ
เออเออ
อดกินอะโวคาโดเลย
แล้วเรากางเต็นท์ตรง
สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้ เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ที่ลานกางเต็นท์กู๊ดวิวนะครับ เย็นนี้เรามีกินหมูกระทะ อ้าวจะไม่เหรอ
มองไม่เห็น ต้องเอาไฟมาปักใกล้ๆหรือเปล่า
อร่อยไหมน้ำจิ้ม
อร่อยเป็ด
อันไหนของของของร้านอ่ะนะ
<laughs> ลองกิน อืมลอง
เออพี่ว่าอร่อยอยู่นะน้ำจิ้มร้านอ่ะ
เผ็ดดี
สวัสดีครับในตอนแปดโมงนะครับ เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เราเจอกับทะเลหมอกแล้วนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่ครับมันเต็นท์ของเราเมื่อคืนนี้ นี่เต็นท์ของน้อง ที่มาด้วยกันนะครับ อากาศดีมากครับ ไปดูวิวกัน
โอ้ ไป
ตรง
โอ้ เนี่ยเหรอแค่
อืม นี่แหละ
สั่น
ค่อยๆขึ้นไป
มองเห็นไหมเนี่ย ความขึ้นมา
ต้นไม้บังปะ
นี่ไงมุมที่ผมถามหามันอยู่ตรงนี้
โอ
เนี่ยไอ้นั่นไง
้
อ๋อ ต้องไปตรงแค่น่าจะเห็น เราได้พบเจอกับทะเลหมอกแล้วนะครับ สวยงามมาก งูนสูงกว่านะ งูนหนากว่า ทางปลอดภัยครับ ครับทางปลอดภัยครับ
สุดยอด
แก๊งไบเกอร์เขากลับกันแล้วครับ เหลือพวกเรา ไปเดี๋ยว
อืม
เข็นถอยหลังช่วยเข็นหน่อย
เข็นเหรอ
อืม ไป
จากทำไมน้ำหนักมันเทมาที่หนูวะ แล้วทำไมถอยเอียงอะ
เออต้องเอียงมาทางเราเพราะว่า
เอื้อ
เอามุมไหน
ตรงนี้ก็ได้
เอามุมเหมือนพี่เขาเห็นผาด้วยหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่
ได้ถอยได้ไหม
ฝากไว้ก่อน
เอามันหมดแล้วนี่
<laughs>
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
หนักอะ
ไปไป
ผมต้อง
น้องเข้าทางไหนอะ
ห้าชีวิต
โอเค
ไกลจัง
ได้อยู่ โอ้โห
แล้วเอาอะไรตั้งกล้องวะเนี่ย
ลำ
เราตั้งกล้องตรงไหนดี
นะดูก่อน
มันวางได้ไหมถ้าวางมันจะสวยไหมไม่สวย
มันก็ไม่เห็นขาอยู่ดี เออถ้าอย่างเงี้ยมุมเนี้ยได้
ไม้เซลฟี่แล้วอยู่ไหนใต้ใต้อันนี้เหรอ
มุมเนี้ยได้อยู่ในปี๊บเลยอะ
นี่นี่ผมฟัง
อ๋อนี่นี่ของน้องก็ได้
อันนี้ไหม นี่ก็สวยอยู่นะมันเห็นถุงขยะ
อันนี้จะถ่ายรูปก่อน เดินทางกลับกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงห้าสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวน้องกลับเพชรบูรณ์นะครับผมก็เดี๋ยว ไปทางเดียวกันก่อนแล้วก็ไปแยกกันอีกทีหนึ่งจนถึงบ้านน้อง แล้วเราก็เดินทางกลับพิจิตรกัน ตรงนี้เป็นทางชันนะครับ ตอนขึ้นสนุกนะครับตรงนี้ แต่ตอนลง หวาดเสียวนิดหน่อย เพราะต้องค่อยๆแตะเบรกไปเรื่อยๆ มีรถไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี โอเค ไปกัน
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปกางเต็นท์ที่ภูทับเบิกนะครับ ก็เดี๋ยวทริปต่อๆไปก็จะเป็นทริปไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ